เรียนอาจารย์ประจำวิชาภาษาไทยและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ กลุ่มดิฉันชื่อกลุ่มมะลินะคะ มีสมาชิกกลุ่มดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวสุภัทราหาสินทรัพย์ค่ะ สอง นางสาวพิชานันวกรกุลค่ะ สาม นางสาวโสภาแซ่เอี้ยวค่ะ และดิฉันนางสาวพรทิพย์ชัยบินค่ะ ชื่อเรื่องของบทความนี้นะคะ คือธุรกิจสปาไทยโด่งดังก้าวไกลทั่วไทยทั่วโลกนะคะ โครงเรื่องของบทความนี้นะคะ บทนำหนึ่งบทนำและรูปแบบของสปานะคะ จะนำเสนอโดยนางสาวพรทิพย์ชัยบินค่ะ สาม สปาไทยวิถีวัฒนธรรมแบบไทย สี่ นวดไทยหัวใจของธุรกิจสปาไทยนะคะ นำเสนอโดยนางสาวนางสาวสุภัทราหาสินทรัพย์ค่ะ ห้านะคะ มาตรฐานของธุรกิจสปาไทย รูปแบบของธุรกิจของสปาในประเทศไทย การแข่งขันสำหรับธุรกิจสปาเพื่อสุขภาพ จุดอ่อนจุดแข็งของสปาไทยนะคะ นำเสนอโดยนางสาวพิชานันวกรกุลค่ะ และสรุปนะคะ นางสาวโสภาแซ่เอี้ยวค่ะ วัตถุประสงค์ของบทความเรื่องนี้นะคะ จากกระแสที่คนไทยได้เพิ่มความเอาใจใส่ในการดูแลสุขภาพอย่างจริงจังนะคะ ทำให้ความต้องการสถานบริการเพื่อการผ่อนคลายมีมากขึ้น ประกอบกับมีสถานบริการสปานะคะ มีการ มีการสร้างและ มีการสร้างและได้ขยายตัวมากเพิ่มขึ้นนะคะ ธุรกิจสำคัญภายใต้แนวความคิดให้บริการที่หลากหลายรูปแบบ รวมทั้งการทุ่มประชาสัมพันธ์กันเป็นจำนวนมากนะคะ ทำให้การแข่งขันนั้นมีจำนวนมากขึ้น การทำธุรกิจบริการหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือโรงพยาบาลชั้นนำมีการแข่งขันนำสู่สปาเพื่อสุขภาพ มาผนวกเข้าด้วยกับแผนกลยุทธ์ช่วงชิงตลาดลูกค้านะคะ ค่ะ และส่วนรูปแบบของสปาไทยนะคะ หนึ่งก็จะเป็น hotel resort spa ค่ะ ได้แก่สถานบริการสปาที่อยู่ในโรงแรมหรือรีสอร์ทนะคะ สอง Destination Spa นะคะ เป็นสปาที่ตั้งแยกออกมาต่างหากอย่างเด่นชัด เพื่อให้บริการดูแลสุขภาพด้วยบริการสปาเป็นการเฉพาะอย่างครบวงจรนะคะ สามค่ะ ผับสปา เป็นสปาที่มีการผสมผสานกับฟิตเนสหรือการออกกำลังกาย สี่นะคะ ก็จะเป็น Medical Spa นะคะ เป็นสปาที่มีการบำบัดรักษา ควบคู่กับทางการแพทย์ด้วยนะคะ สี่ Day Spa หรือ City Spa นะคะ เป็นสปาที่ใช้เวลาในการทำให้เสร็จระหว่างวัน อาจเพียงแค่ สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมง จึงไม่จำเป็นต้องมีห้องพักไว้บริการค่ะ
สำหรับสปาไทยวิถีธรรมชาติแบบไทยนะคะ สปานั้นได้ ได้เกิดจากการฟื้นฟูจากภูมิปัญญาดั้งเดิมของคนไทยนะคะนำประยุกต์ใช้ในรูปแบบของสปาค่ะ เช่นการอาบสมุนไพร การอบสมุนไพร การนวดสมุนไพรนะคะ การแช่น้ำสมุนไพร การขัดผิวต่างๆ และการอยู่ไฟหลังคลอดค่ะ สำหรับการนวด นวดไทยหัวใจธุรกิจสปานะคะ การนวดนั้นเป็นหัวใจของธุรกิจธุรกิจสปาค่ะ ได้นำมาประยุกต์เพื่อใช้ในการผ่อนคลาย และยังสามารถรักษาโรคต่างๆได้ด้วยค่ะ
มาตรฐานของธุรกิจสปาไทยนะคะ ก็จะมีอยู่ ห้า มาตรฐานด้วยกันที่ว่า เอ่อกระทรวงเขากำหนดไว้นะคะ ก็คือ หนึ่ง มาตรฐานสถานที่ค่ะ จะต้องปลอดภัยสะอาดไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ มีพื้นที่ให้บริการทั้งภายในและภายนอกนะคะ สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีห้องน้ำห้องส้วมอ่างล้างมือ ห้องห้องผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า ตู้เก็บเสื้อผ้าค่ะ สอง มาตรฐานผู้ดำเนินการ จะต้องผ่านการประเมินความรู้นะคะ และความสามารถที่คณะกรรมการเขาตั้งไว้ค่ะ มีการจัดทำทะเบียนประวัติ ของผู้ให้บริการแล้วก็พนักงาน สาม มาตรฐานผู้ให้บริการนะคะ จะต้องเป็นผู้ที่มีประสบการณ์การทำงานเกี่ยวกับธุรกิจสปาเนี่ยไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี แล้วก็ผ่านการตรวจสอบความรู้ ประสบการณ์ และก็ประเมินมาตรฐานค่ะ สี่ มาตรฐานบริการนะคะ เอ่อ จะต้องมีป้ายบอกเวลาเปิดปิดของ อ่า สถานที่ทำการค่ะ แล้วก็มีการแสดงประวัติผู้ให้บริการ แล้วก็ทะเบียนประวัติผู้รับบริการ แล้วก็ไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าสิ่งมึนเมาในสถานที่นะคะ ห้า มาตรฐานความปลอดภัย จะต้องมีชุดปฐมพยาบาล ที่พร้อมจะใช้งานได้ตลอดเวลา มีป้ายแสดงข้อความให้ผู้ใช้บริการระวังในบริเวณที่เป็นอันตรายค่ะ อ่า มีระบบฉุกเฉินที่ทำงานอัตโนมัติเข้าถึงง่ายและสะดวก มีการควบคุมคุณภาพน้ำผ้าอุปกรณ์ และเครื่องมือเครื่องใช้ก็ต้องซักให้สะอาด หรือว่าผ่านการ อ่า กรรมวิธีการฆ่าเชื้อ ต่อไปนะคะ เป็นรูปแบบธุรกิจของสปาไทยในประเทศไทยค่ะ ธุรกิจสปาเป็นธุรกิจการให้บริการแก่ผู้บริโภคสปา ประกอบด้วยสปาต่างๆนะคะ ก็จะมี day spa hotel spa resort spa จนไปถึง miracle spa จะตั้งอยู่ตามสถานที่ต่างๆ หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในประเทศไทยนะคะ มีรูปแบบต่างๆ หลากหลายให้บริการแก่ผู้บริโภคสปา ออกแบบก่อสร้างโดยการ คงความเป็นไทยไว้นะคะ ธุรกิจให้คำแนะนำ หรือปรึกษาในการจัดตั้งสปานะ เป็นธุรกิจที่ให้คำแนะนำในด้านการออกแบบสปา การวางระบบ การการจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้และผลิตภัณฑ์ค่ะ รวมทั้งการออกแบบการออกแบบเมนูบริการในสปานะคะ มีเป็นพวกค่านวด ค่าบริการ แล้วก็การจัดหา แล้วก็ฝึกอบรมพนักงานค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ การทำงานจะทำร่วมกันระหว่างสถาปนิกหรือนักออกแบบตกแต่งภายในนะคะ หรือสถานฝึกอบรมบุคลากร สถานฝึกอบรมบุคลากรสปานั้นนะคะ จะเป็นสถานที่ที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการให้ดำเนินการสอนหรือฝึกอบรมบุคลากรในสปา สถานฝึกอบรมบุคลากรสปาแห่งบางแห่งนะคะ ได้รับการรับรองจากหน่วยงานในต่างประเทศ ทำให้ผู้สำเร็จการฝึกอบรมนะคะ สามารถไปทำงานในต่างประเทศได้ค่ะ ในด้านการแข่งขันสำหรับธุรกิจสปานะคะ ก็มีการแข่งขันมากมายค่ะ ในปัจจุบันเนื่องจากธุรกิจสปานี้นะคะ เป็นแม้จะเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่ แต่ก็มีการแข่งขันที่สูงมาก ผู้ประกอบการจะดำเนินธุรกิจประเภทนี้ให้ประสบความสำเร็จนั้นนะคะ จำเป็นจะต้องรักษาคุณภาพและมาตรฐานในระดับที่สูงเอาไว้นะคะ สำหรับผู้ประกอบการหน้าใหม่ จำเป็นจะต้องมีการวางแผนในการลงทุนและการดำเนินการที่ดีนะคะ เพราะช่วงแรกจำเป็นจะต้องมีการลงทุนลงลงลงทุนสูง ตามกลุ่มลูกค้าและสภาวะการแข่งขันต่างๆ ต่อไปนะคะจะเป็นการวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของสปาไทยค่ะ จุดแข็ง จุดแข็งนะคะ หนึ่ง ประเทศไทยเนี่ยมีสมุนไพรมากกว่าร้อยชนิดนะคะ สมุนไพรเหล่านี้ก็สามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในสปาได้ ช่วยลดการนำเข้าสมุนไพรจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมธุรกิจสปาไทยให้เกิดขึ้นในประเทศไทย สองค่ะ ประเทศไทยมีบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติประมาณหนึ่งร้อยแห่งนะคะ แหล่งน้ำพุร้อนเหล่านี้นะคะ ก็สามารถพัฒนาเป็นสถานบริการสปาได้ค่ะ นับว่าเป็นจุดแข็งจุดหนึ่งของธุรกิจสปาไทยค่ะ สามนะคะ คนไทยมีนิสัยอ่อนน้อมสุภาพยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แล้วก็รักการบริการ ทำให้ธุรกิจสปานี้นะคะ เป็น อ่า เป็นส่วนเกี่ยวข้องที่จะทำให้ อ่า ธุรกิจสปาไทยเนี่ย เอื้อดำเนินต่อ ต่อธุรกิจสปาค่ะ สี่ คนไทยส่วนใหญ่นะคะ นับถือศาสนาพุทธ มีธรรมะช่วยขัดเกลาจิตใจ ธุรกิจสปาไทยเป็นเรื่องของการสร้างความสงบสุขให้แก่ร่างกาย จิตใจ และอารมณ์ อาจจะกล่าวได้ว่าสังคมไทยนะคะ เหมาะแก่การทำธุรกิจสปาไทยมากเป็นพิเศษค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นจุดอ่อนของสปา ข้อหนึ่งนะคะ บุคลากรใน อ่า ธุรกิจสปาเนี่ย มีค่อนข้างจำกัดนะคะ ทำให้เป็นอุปสรรคใน การทำธุรกิจสปาค่ะ สองค่ะ คนไทยมีพื้นฐานด้านภาษาไม่ดีนักทำให้มีปัญหาด้านการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าชาวต่างชาติได้ค่ะ สามถึงแม้ประเทศไทยจะมีสมุนไพรและเกาะแก่งมากมายนะคะ แต่ถ้าเปรียบกับประเทศอินโดนีเซีย ก็จะถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่าเกรงเกรงขามมาก เนื่องจากเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวนิยมไปใช้บริการสปามากรองจากประเทศไทยค่ะ
สรุปนะคะธุรกิจสปาในไทยค่ะมีความเป็นมาตรฐานสากลสามารถไปสู้กับชาวโลกได้ค่ะเรานะคะมีบริการที่หลากหลายค่ะเช่นการอบแห้งหรือซาวน่าการอบและประคบสมุนไพรหรือการทำสมาธิค่ะเพราะว่าเรานั้นมีแหล่งสมุนไพรหรือท่องเที่ยวกว่าร้อยแห่งประกอบกับการบริการที่มียิ้มแย้มแจ่มใสความสุภาพอ่อนน้อมของคนไทยรวมทั้งมรดกและวัฒนวัฒนธรรมของคนไทยนั้นทำให้ชาวต่างชาติชื่นชอบและเป็นที่นิยมได้ไม่ยากค่ะสำหรับกลุ่มของเราจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ